ณสวรรค์ชั้นจาตุมหาราชิกา อันเป็นแดนที่ครุฑทั้งหลายพำนักอยู่ มีนครหนึ่งชื่อว่า สุริยะปักษี เรืองรองด้วยรัตนชาติและแสงทิพย์ ปกครองโดยพญากรัญญาครุธาธิราช และพระนางวิสาลินีเทวี ในนครแห่งนี้มีวิมานบุปผาทิพย์ส่วนทิพย์ที่เต็มไปด้วยดอกไม้บานสะพรั่งไม่รู้โรย ดอกไม้แต่ละดอกเกิดจากแรงบุญของสัตว์โลกที่ทำความดีไว้ กลีบดอกเหล่านี้จะหอมฟุ้งไปทั่วแดน และจะโรยร่วงเมื่อบุญของสัตว์นั้นสิ้นไป ผู้ที่ได้รับมอบหมายให้ดูแลสวนศักดิ์สิทธิ์นี้คือ นางกุสุมาวดีเทวี ธิดาของพญากรัญญาและพระนางวิสาลินี นางมีรูปโฉมงดงาม รัศมีของนางทำให้ดอกไม้ทุกดอกบานสะพรั่ง ทุกก้าวย่างของนางคือทางที่ประดับด้วยบุปผาทิพย์ ภารกิจของนางคือรักษาสมดุลของบุญโลก เพราะบุปผาในวิมานนี้คือภาพสะท้อนของกุศลกรรมทั้งหลาย แต่การที่นางได้มาเกิดเป็นครุฑธิดาผู้ดูแลบุปผาทิพย์นี้ มิใช่สิ่งที่ได้มาโดยบังเอิญ หากแต่มีเหตุลึกซึ้งจากอดีตการนับพันปี ในอดีตชาติของนาง นางเคยเกิดเป็นหญิงงามในนครคอนสิริการ เมืองใหญ่ที่รุ่งเรืองด้วยศิลปะและความศรัทธา นางมีนามว่านลินยา เป็นภรรยารองของเสนาบดีสิริการ ขุนนางผู้ใหญ่แห่งนคร ส่วนภรรยาเอกคือรตีมาลา ผู้เป็นพี่สาวแท้ๆของนาง แม้ทั้งสองจะเป็นสายเลือดเดียวกัน แต่ในใจกลับเต็มไปด้วยการแข่งขันเสมอ รตีมาลามักทำบุญโดยการจัดโรงทาน เลี้ยงอาหารพระสงฆ์และคนยากจน ส่วนตัวนลินยานั้นโปรดการปลูกและจัดดอกไม้ นางถวายดอกไม้บูชาพระแทบทุกวัน เมื่อพระปัจเจกพุทธเจ้าสุเมธะเสด็จเข้าสู่เมือง ประชาชนต่างมุ่งต้อนรับด้วยศรัทธา รตีมาลาจัดงานเลี้ยงภัตตาหารใหญ่โต ส่วนนลินยาได้สร้างสวนบุปผาอันงดงามไว้ริมเส้นทางที่พระองค์จะเสด็จผ่าน ดอกไม้ผลิบานพร้อมกัน กลีบดอกโปรยปรายดุจฝนทิพย์ พระปัจเจกพุทธเจ้าทรงเสด็จผ่านด้วยความสงบ เมืองทั้งเมืองอบอวลด้วยกลิ่นหอมของบุปผา ผู้คนกล่าวขานว่า สองพี่น้องสร้างบุญใหญ่ แต่ในใจของพี่น้องกลับมีรอยร้าวที่มองไม่เห็น รตีมาลามีโอรสหนึ่งชื่อวิสุทธการ ได้รับการเลี้ยงดูโออาในฐานะบุตรเมียเอก ส่วนนลินยามีโอรสธิดาสองคน คืออินทรานนท์และมาลินี แต่ลูกทั้งสองมักถูกเมินเพราะเป็นลูกเมียรอง ทำให้นลินยาเจ็บปวดในใจอยู่เสมอ ยามที่ผู้คนชมเชยโอรสของรตีมาลา แต่มิได้กล่าวถึงลูกๆของตน นางเพียงหันไปสร้างบุญด้วยการปลูกดอกไม้และบูชาพระทุกวัน คืนหนึ่งหลังงานบุญใหญ่ นลินยาได้ยินเสนาบดีเอ่ยชื่นชมรตีมาลาว่า อาหารที่ถวายพระและเลี้ยงคนทั้งเมืองนั้นยิ่งใหญ่นัก คำนั้นฝังลึกเป็นแผลในใจนาง แม้เสนาบดีจะไม่ได้ตั้งใจเปรียบ แต่ก็ทำให้นลินยาตัดสินใจแน่วแน่ว่าจะสร้างบุญด้วยหนทางของตนให้ยิ่งใหญ่เช่นกัน นับแต่นั้น ตำหนักของนางกลายเป็นสวนบุปผาเต็มไปด้วยดอกไม้บูชาพระ วันหนึ่ง นางนำโอรสและธิดาไปถวายดอกไม้ พระปัจเจกพุทธเจ้าทรงเห็นเด็กทั้งสองถือดอกไม้ด้วยจิตบริสุทธิ์ จึงเปล่งวาจาอนุโมทนาว่า ผลบุญนี้จะตามเธอและลูกไปในภพหน้า ให้ได้ครองบุปผาทิพย์ในแดนสวรรค์ คำนั้นทำให้นลินยาน้ำตาไหล นางรู้ว่าชีวิตนี้อาจเป็นเพียงเมียรองที่ไม่มีใครกล่าวถึง แต่บุญกุศลของนางจะไม่สูญเปล่า กาลเวลาผ่านไป นลินยาล้มป่วยและสิ้นชีวิตลงในสวนบุปผาที่นางรัก เมื่อสิ้นลมหายใจ ดวงจิตนางลอยขึ้นสู่ทิพยภูมิ แปรเปลี่ยนเป็นนางกุสุมาวดีเทวี ธิดาพญาครุฑผู้ดูแลวิมานบุปผาทิพย์ในแดนครุฑ ภารกิจของนางในการดูแลวิมานบุปผาทิพย์เป็นไปอย่างราบรื่น ความงามของสวนทิพย์แห่งนี้เป็นที่เลื่องลือไปทั่ว ทำให้มีเหล่าเทวดาและครุฑมาเยี่ยมเยือนอยู่เสมอ และหนึ่งในผู้มาเยือนนั้นก็คือพญาพนกัลปะ โอรสของพญาครุฑแห่งอีกอาณาจักรหนึ่ง เป็นชายหนุ่มผู้สง่างาม รัศมีกายเปล่งปลั่งดุจแสงอาทิตย์ และมีอุปนิสัยอ่อนโยนผิดจากครุฑทั่วไป พญาพนกัลปะมาเยือนวิมานบุปผาทิพย์เพื่อมาขอชื่นชมความงามของสวน และในทันทีที่เขาได้เห็นนางกุสุมาวดี ผู้กำลังร่ายมนต์ทิพย์ให้ดอกไม้เบ่งบาน เขาก็รู้สึกเหมือนโลกหยุดหมุน ความรักผลิบานในหัวใจของเขาอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน ความรักของทั้งสองงอกงามอย่างเงียบๆ พญาพนกัลปะจะแวะมาเยี่ยมเยือนสวนบุปผาทิพย์อยู่เสมอ และทั้งคู่ก็แลกเปลี่ยนเรื่องราวมากมาย นางกุสุมาวดีเล่าถึงชีวิตในอดีตชาติที่เต็มไปด้วยการถูกมองข้าม แต่ในที่สุดก็ได้สร้างบุญด้วยดอกไม้ จนได้มาเกิดณสวรรค์แห่งนี้ ขณะที่พญาพนกัลปะเล่าถึงความเหงาของโอรส ผู้ที่จะต้องสืบทอดบัลลังก์แต่กลับต้องการเพียงแค่ใช้ชีวิตอย่างสงบสุขในสวนดอกไม้ หืม ทั้งสองต่างเป็นที่พึ่งทางใจให้แก่กันและกัน จนในที่สุดความรักของทั้งสองก็เป็นที่ประจักษ์แก่ทุกฝ่าย พญาครัญญาครุฑาธิราชเห็นในความดีงามของพญาพนกัลปะ จึงอนุญาตให้ทั้งสองอภิเษกสมรสกัน การแต่งงานของครุฑทั้งสองเผ่าพันธุ์ สร้างความปิติยินดีไปทั่วดินแดนครุฑ ชีวิตรักของทั้งคู่ดำเนินไปอย่างสงบสุขและงดงาม จนนางให้กำเนิดโอรสผู้มีรูปโฉมงดงามนามว่าการปักษี โอรสผู้ซึ่งต่อมาได้เติบโตขึ้นเป็นผู้ปกครองที่ยิ่งใหญ่และเปี่ยมด้วยเมตตา เมื่อถึงคราวที่อายุไขในแดนครุฑสิ้นสุดลง ดวงจิตของพระนางจะกลับเข้าสู่การเวียนว่ายในวัฏฏะสงสารต่อไป